อยากทำงานสบายทั้งวัน โดยไม่ต้องทนปวดหลัง โต๊ะตัวเนี้ยช่วยได้กับ Xpanse Ergonomic Desk การปรับระดับที่ง่ายดายแบบนี้ช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดปัญหาการปวดหลังหรือออฟฟิศซินโดรมจากการนั่งท่าเดิมนานๆ เรื่องการติดตั้งก็ทำได้ง่ายไม่ซับซ้อน โต๊ะนี้ยังมีความแข็งแรงทนทานที่ทำให้มั่นใจในการใช้งานระยะยาวอีกด้วย ความหนาของ top อยู่ที่ สิบห้า มิล ส่วนเรื่องของความสูงเนี่ยก็ปรับได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบเอ็ด เซนจนถึง หนึ่งร้อยสิบแปด เซนเลย มีที่แขวนหูฟัง แล้วก็มีรางปลั๊กไฟมาให้ด้วย โต๊ะที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นขนาด หกสิบ เซนคูณหนึ่งร้อยสี่สิบ เซน บนโต๊ะก็จะมีจอมอนิเตอร์ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วกับ MacBook Air เอ็ม วัน การจัดวางโต๊ะเนี่ยก็ถือว่าทำได้ลงตัวเลย เราสามารถตั้งค่าโปรไฟล์ได้ สอง โปรไฟล์ เพียงแค่เรากดเลขหนึ่งหรือว่าเลขสอง โต๊ะก็จะปรับความสูงไปตามระดับที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้ สุดท้ายผมต้องยอมรับเลยว่าคุณภาพดีมากเมื่อเทียบกับราคาที่จ่ายออกไป ใครอยากให้ผมรีวิวส่วนไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามเข้ามาได้เลยนะครับ